สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ เฟิร์นเป็นเจ้าของร้านสวัสดีไอศกรีมเชียงใหม่ค่ะ และอีกไม่กี่วันนะคะ เฟิร์นจะต้องเลี้ยงส่งทีมงานของเฟิร์นอีก 4 คนค่ะ เพราะเขาจะไปฝึกงานกับเรียนต่อกันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เห็นรูปในมือถือเยอะมาก มีทั้งรูปหลุดบ้าง ไม่หลุดบ้าง รู้สึกแบบใจหายที่เราร่วมงานกันมานานค่ะ ปีกว่าๆเนาะ บางคนก็เกือบปีอย่างเงี้ย เขาจะต้องแบบเดินทางไปเป็นครูฝึกสอนบ้างเอย ไปเรียนต่อบ้างเอย กลับบ้านไปทำงานบ้างเอย เอย เอย หลายเอยมากเลยค่ะ ก็อยากจะบอกความในใจนิดนึงอะนะคะ ว่าดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับน้องๆนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ และเราค่ะไม่รู้ว่าอนาคตวันข้างหน้าจะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกไหม ก็อยากจะอวยพรน้องๆทุกคนนะคะ ให้โชคดีและประสบความสำเร็จค่ะ และท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็อยากจะฝากร้านสวัสดีไอศกรีมนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ที่สาขากาแลค่ะ ตลาดนุสารถนนคนเดินวัวลายค่ะ สาขาไนท์บาซ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ